กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับ Get High Channel นะครับ จากที่หายไปสองวันผมไปทำธุระมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำยาวๆเลยครับ จบเล่มห้าภายในสองวันครับ ก่อนอื่นผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ เชิญไปรับชมได้เลยครับ เปิดเรื่องมาก็ได้อยู่งานศพของนางเอก พ่อแม่ก็ได้บอกว่าฮีนะ น้องชายก็ได้บอกว่าพี่ทำไม พระเอกก็ดูทำหน้าเครียดๆ นาโอโตะก็ได้คุกเข่าแล้วก็ร้องไห้ ทำไม ทั้งที่ไปได้ด้วยดีแล้วแท้ๆ พระเอกก็ร้องไห้ นาโอโตะ พระเอกก็ได้ออกมาข้างนอกวัด แม่นางเอกก็ได้บอกว่า ฮานางากิ ทาเคมิจิคุง พระเอกก็อะ แม่ก็ได้พูดว่าฉันเป็นแม่ของฮินาตะ โตขึ้นเยอะเลยนะ แล้วแม่ก็ยื่นของให้ เอานี่ พระเอกก็ได้บอกว่าให้ผม นี่มัน แม่ก็ได้บอกว่าดูเหมือนถูกใจของชิ้นนี้มาก เด็กคนนั้นถึงใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลา เป็นของขวัญที่เธอให้ใช่ไหม พระเอกก็ได้เปิดผ้าเช็ดหน้า ก็เป็นสร้อยคอที่พระเอกให้ พระเอกก็บอกว่าฮีนะ แม่นางเอกก็ได้บอกว่าเด็กคนนั้นชอบเธอ พระเอกก็ได้เดินไปหานาโอโตะ นาโอโตะก็พูดว่าผมตรวจสอบเรื่องของเซนโดอาซึชิแล้วครับ ตอนนี้เขาแต่งงานมีลูกแล้ว พระเอกก็เอ๊ะ อัดคุง ทำไมมีครอบครัวแล้วยังเป็นแบบนี้ นาโอโตะก็ได้บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเขาหายสาบสูญครับ พระเอกก็เอ๊ะ คงโดนเอาครอบครัวมาข่มขู่แน่ครับ ก่อนเซนโดจะตายเขาพูดอะไรบ้างไหมครับ พระเอกก็ได้บอกว่าพูดเหมือนเดิมอีก เขาว่าทำตามคำสั่งโตมัน นาโอโตะก็ได้บอกว่าโตมันอีกแล้วเหรอครับ พระเอกก็ได้บอกว่าจะว่าไปแล้วทำไมฮันมะถึงไปอยู่ที่นั่น นาโอโตะก็ได้บอกว่าผลสุดท้ายพวกเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ถึงทำอะไรไปก็เหนื่อยเปล่า สุดท้ายก็เปลี่ยนแปลงโชคชะตาไม่ได้ พระเอกก็บอกว่าไม่ใช่หรอก นาโอโตะ นาโอโตะก็ได้บอกว่าขนาดช่วยดาเก้นคุงแล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แสดงว่านั่นไม่ใช่สาเหตุทำให้โตมันกลายเป็นแก๊งชั่วร้าย พระเอกก็ได้บอกว่าตอนที่ฮีนะตายต่อหน้า ฉันเห็นไฟลุกท่วมเลยเข้าใจอย่างหนึ่ง ต้องแก้ไขให้ถูกต้องที่ต้นตอ พระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่ากำจัดโตมัน เพราะงั้นฉันจะเป็นใหญ่ที่สุดในของโตมันในอดีต นาโอโตะก็งง แล้วก็พูดว่าฮ่าฮ่านึกว่าจะพูดอะไรซะอีก พระเอกก็ได้พูดว่าฉันพูดจริง นาโอโตะก็ได้บอกว่าเรื่องบ้าบอแบบนั้น พระเอกก็พูดมาว่าถึงบ้าบอก็ช่าง ถ้าช่วยฮีนะได้ บ้าบอแค่ไหนฉันก็ทำ นาโอโตะก็ได้มองทาเคมิจิ เป็นความคิดบ้าบอเหลือเกิน แต่ขอบคุณครับ พระเอกก็อึ นาโอโตะก็ได้บอกว่าท้อแท้ใจไปก็เหมือนคนบ้า มันโง่เกินไป พระเอกก็ได้บอกว่านี่นี่ทำไมชอบพูดมากประจำ แล้วพระเอกก็ได้ถามนาโอโตะว่าแต่ทำไมช่วยดาเก้นคุงไว้แล้ว ยังเป็นแบบนี้อีกล่ะ นาโอโตะก็เงียบ ทั้งที่ไมกี้กับดาเก้นคุงอยู่ครบทั้งสองคน คิซากิไม่น่าเข้าแทรกได้นี่ ดาเก้นคุงยังมีชีวิตอยู่ไม่มีทางที่โตมันจะกลายเป็นแก๊งชั่วร้าย นาโอโตะก็ตอนนี้น่าจะลองตรวจสอบเรื่องของริวงูจิดูนะครับ ในเวลานี้ก็ ยี่สิบ ตุลา สองพันสิบเจ็ด พระเอกก็ได้พูดว่านึกสงสัยอยู่ เพราะไม่มีข่าวคราว พระเอกก็ได้บอกว่าที่นี่เรือนจำใช่ไหม มีธุระอะไรที่นี่ นาโอโตะก็ได้บอกว่าผมตรวจสอบมาแล้ว แล้วก็มีตำรวจท่านหนึ่ง หมายเลข สองสี่แปด มีคนมาเยี่ยม ตอนนี้ริวงูจิเคนไม่ได้อยู่โตมันแล้วครับ และไม่มีบันทึกว่าตายไปแล้วด้วย ก็เลยหาตัวไม่เจอ ตอนนี้ริวงูจิเคนเป็นนักโทษประหารครับ แล้วดาเก้นก็ได้เดินเข้ามา พระเอกก็ตกใจ ไม่เจอกันนานนะ ทาเคมิจิ ดาเก้นก็ได้บอกว่าดีแล้วที่ปลอดภัย พระเอกก็ร้องไห้ หมายเลข สองสี่แปด ริวงูจิเคน มีคนมาเยี่ยม นาโอโตะก็ได้บอกว่าหมายเลข สองสี่แปด เข้าไปครับ ดาเก้นก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ทักพระเอกว่าไม่เจอกันนานนะ ทาเคมิจิ ดีแล้วที่ปลอดภัย พระเอกก็ร้องไห้ ดาเก้นคุง นาโอโตะก็ได้บอกว่ายินดีที่รู้จักครับ ผมชื่อทาจิบานะ นาโอโตะ พระเอกก็ได้บอกว่าฉันมาเยี่ยมได้เพราะเจ้านี่ช่วย ดาเก้นก็ได้บอกว่างั้นหรือ แล้วมีธุระอะไร พระเอกก็ได้บอกว่าฉันไม่รู้เลยว่าดาเก้นคุงเป็นนักโทษประหารเพราะฆ่าคนตาย พระเอกก็ได้ถามดาเก้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมดาเก้นฆ่าคนล่ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นที่โตมัน ดาเก้นก็ได้บอกว่าทาเคมิจิ ฉันไม่นึกเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำเลย ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ก็สมควรแล้ว โตมันกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉันห้ามเจ้านั่นไม่ได้ นาโอโตะก็ได้บอกว่าเจ้านั่น ทุกคนก็เงียบ แล้วดาเก้นก็ได้พูดมาว่า โตมันหรือ สมัยก่อนดีมากเลยนะ เป็นแค่แก๊งขี่รถซิ่งกวนเมือง ทะเลาะชกต่อยทุกวันเป็นเรื่องธรรมดา โตมันเคยเป็นทุกอย่างของฉัน พระเอกก็ได้ยิ้ม ต่อให้แก้ไขชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง ฉันก็จะเลือกชีวิตแบบเดิม ไม่นึกเสียใจเลย พระเอกก็ได้บอกว่าดาเก้นคุงไม่เปลี่ยนไปเลย ยังเป็นดาเก้นคุงอยู่ดี ดาเก้นก็ได้บอกว่าแต่ แต่ถ้าแก้ไขชีวิตใหม่ได้อีกครั้งจริงๆแล้วก็มีแค่เรื่องเดียวที่ต้องทำ พระเอกก็เอ๊ะ ฆ่าคิซากิ พระเอกและนาโอโตะก็ได้ตกใจ คิซากิ คิซากิ เทนตะ พระเอกก็ได้ลุกขึ้น คิซากิงั้นหรือ เจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าหมดเวลาแล้ว ดาเกนก็ได้ลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วก็พูดว่าทาเคมิจิ ไปจากโตเกียวซะพระเอกก็เอ๊ะ ดาเกนก็ได้บอกว่าเคยเกือบโดนฆ่าใช่ไหมพระเอกก็ตกใจ ถึงได้มาหาฉันที่นี่ เรื่องฆ่าคนสำหรับคิซากิก็เหมือนฆ่าแมลง พระเอกก็ตกใจ อย่าเพิ่งไปสิ ทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงโดนจ้องเอาชีวิต ต่างคนก็เงียบ ดาเกนก็ได้พูดว่าคิซากิยกย่องบูชาไมกี้ แต่เปลี่ยนเป็นเกลียดชังเมื่อไหร่ไม่รู้คิซากิ เลยอยากแย่งเอาสิ่งสำคัญทุกอย่างของไมกี้ นาโอโตะก็เหมือนทำหน้าโกรธคิซากิ พระเอกก็ทำหน้า ไมกี้คุง แล้วดาเกนก็ได้เดินจากไป แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปก่อนที่ดาเกนจะเข้าคุก เหมือนดาเกนจะฆ่าสามคน แล้วอยู่ดีมีผู้ชายเดินออกมา ดาเกนคุง คนที่ใส่แว่นก็คือคิซากิ ขอบใจนะ ดาเกนก็ได้บอกว่าคิซากิ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ดาเกนได้มองท้องฟ้า อ่า ใน อี พี ที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำมายาวๆ จบเล่มห้าเลยครับ วันสองวันเสร็จแน่นอนครับ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ บอกกันได้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ